New Altis ผลิต 19 ปลายปีที่น่าใช้ที่สุดนะคันนี้ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,500 ผมเช็คให้ละเอียดเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เอง เช็คทุกซอกทุกมุมทุกจุดนะครับ เดิมกริบกริบเพิ่งเข้าศูนย์มาแค่ 2,000 กิโล ใบประวัติศูนย์อยู่ครบนะครับภายในสะอาดสะอ้านแบบนี้โฉมนี้นะนั่งสบายมีแอร์หลังให้แล้วนะครับ ใครอยากได้ Altis ขับนุ่มๆนะครับโครงสร้าง TNGA แยกอิสระทั้ง 4 ล้อแล้วนะ ช่วงล่าง แบบนี้ขับนุ่มๆ ขับสบายผ่อน 8,500 ตลอดสัญญา แนะนำคันนี้สวยสภาพดีดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจอัลติสมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามารับชม New Altis นะ ใครกำลังมองหา Altis ปี 19 ปลายปีที่ได้เป็นโฉม New โฉมใหม่แล้วนะโฉมเนี้ยข้อดีของเขานะโครงสร้างเป็น TNGA นะครับ เป็นโครงสร้างรุ่นใหม่นะครับสำหรับรถที่ผลิตประมาณสักปี 18 ปลายปีถึงปี 19 ขึ้นไปนะ แล้วเปลี่ยนโฉมนะ โครงสร้างจะเป็น TNGA หมดเลยนะ ข้อดีของเขาเวลาเข้าโค้งนะครับมันจะไม่โยนนะครับ เกาะถนนดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของ Airbag เนี่ย ถ้าเป็น TNGA แล้ว Airbag จะต้องมี 7 ใบนะ เป็นความมาตรฐานใหม่นะครับ ซึ่งอ่ะต้องบอกเลยว่าปกติอะถ้าเป็นโฉมเก่ามันก็ 7 ใบอยู่แล้วนะครับ แต่ก็จะเพิ่มเรื่องของช่วงล่างที่มันดีขึ้นนะครับ แล้วก็ การยึดเกาะถนนนะครับ การเข้าโค้งแล้วไม่โยนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ โฉมจะเป็นทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ใครสนใจโฉมนี้ผมให้คำนิยามมันว่าน้องๆแคมรี่น้องๆแคมรี่คืออะไรผิวสัมผัสเบาะนุ่มๆนะครับ เบาะใหญ่เบาะนุ่ม มีแอร์หลังแล้วเหมือนแคมรี่นะครับ ช่วงล่างแยกอิสระ4ล้อเหมือนแคมรี่นะครับ ขับไปไหนมาไหนนุ่มสบายนะ ใช้งานต่อยาวๆ สบายๆ เพราะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางคันนี้เข้าศูนย์ทุกหมื่นโลนะครับ ไมล์อยู่ที่ 113,000 ข้อดีของไมล์100,000 คืออะไร เขาผ่านการเช็คระยะนะครับ ตามรอบใหญ่มาแล้วนะครับ ก็คือปกติเนี่ย ถ้าเราเข้าศูนย์ตลอดเราจะรู้เลยว่า maintenance ใหญ่มันจะอยู่ที่ 100,000 200,000 300,000 ใช่ไหมครับ ก็เขา maintenance ใหญ่ตรวจเช็คใหญ่มาแล้วนะคันนี้เลขไมล์113,000 และที่สำคัญเพิ่งเข้าศูนย์มาตอนเกือบ 11,100 ประมาณนี้นะครับ 11,000 กว่า 11,700 ขออภัย เพิ่งเข้าศูนย์มาแค่ 2,000 กิโลนะ ใครได้ไปใช้งานต่อขับยาวๆนะครับ อีก 9,000 กว่าๆนะครับประมาณสัก 8,000 โลนะ แล้วคุณค่อยเอาไปเข้าศูนย์นะครับ ชิลๆสบายๆนะ ประวัติแท้ 100%นะครับอ่ะเริ่มต้นหน้าก่อนเลยนะ คันนี้กระจังหน้าเป็นแบบนี้นะ2เส้นแบบนี้นะครับ ดูโฉบเฉี่ยว เป็นอัลติส 1.6 รุ่น G โฉมแรกที่ได้โคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daylight ในตัวนะครับ ด้านหน้านะครับกันชนหน้าเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดสีดำเท่ๆแบบนี้ ไมล์ประมาณนี้ราคาเป็นแค่ 499,000 ถ้าใครอยากผ่อนนะฟรีดาวน์นะผ่อน 7 ปี อยู่ที่ 8,500 บาทตลอดสัญญานะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านเลยทั่วประเทศอ่ะดูด้านข้างกันบ้างโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทสวยๆแบบนี้นะครับ ล้อนะได้ล้อแม็ก 16 นิ้ว ยางนะครับ ได้ยางปลายปี 23 นะครับ ยางปี 23 ขออภัย สัปดาห์ที่ 40 ปี 23 โอ้คุ้มนะยางดันลอบดอกยางเหลือบานนะครับดิสเบรกมีให้แล้ว4ล้อนะแม็กอัลลอย16 นิ้วนี่โอ้โหดอกยางเหลือบานนะข้อนิ้วนะเหมือนได้คุณได้ยางใหม่เลยนะครับยางนี่แบบว่าน้องๆยางใหม่อะนะครับเราได้ยางยี่ห้อดันลอบด้วยนะกระจกพับข้างปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวให้แล้วสันเหลี่ยมคมด้านข้างสวยๆนะครับด้านล่างนะคมๆนะไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้กอไม้ซื้อรถมือสองทั้งทีนะครับซื้อกับที่ไว้ใจได้คุณสามารถซื้อรถมือสองกับที่ไหนก็ได้นะหน้าปากซอยบ้านนะครับ ตามริมถนนต่างๆซื้อได้นะครับแต่อยากได้คุณภาพดีนะความไว้วางใจได้รับประกันทุกโครงสร้างนะครับเดี๋ยวมี Apple Auction มาตรวจรถให้อีก274จุดนะสำหรับคันนี้นะครับก็ ของเรานะได้มาตรฐานนะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับเป็นเต็นท์ใหญ่นะที่เปิดทำการมา23ปีแล้วนะครับมีไฟแนนซ์รองรับ10ไฟแนนซ์นะสวยกริบแบบนี้นะครับคัดมาให้แล้วนะครับใครไม่อยากไปวัดใจไปหารถเอาเองนะ ซื้อเพชรยนต์นะคัดรถเกรด A มาให้แล้วนะผมนะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายนะครับผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานตรวจสภาพและประเมินรถมือ2อย่างมืออาชีพมานะผมไปเรียนดูรถมาเลยนะครับ รถทุกคันผมคัดให้แล้วนะครับคันไหนไม่ชัวร์ผมไม่ถ่ายลงนะให้มันเสียชื่อช่องนะครับประมาณนี้อ่ะดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังโครเมียมลากยาวนะซ้ายไปขวาแต่เขาจะเพิ่ม texture นะครับตรงนี้เป็นแบบผิวด้านๆนะครับให้ดูมีอีกมิติหนึ่งอ่ะเราก็ดูตรงนี้นะครับท้ายนะปกติท้ายไฟฟ้าจะเปิดตรงนี้ใช่ไหมนะอันนี้เขาจะย้ายมาอยู่ฝั่งขวานะครับอ่ะเดี๋ยวมันดูนะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของด้านหลังตัวรถกันดีกว่านะครับอ่ะไฟท้ายแท้เดิมไทโคอิโตะซีลซิลิโคนสปอตเมนอาร์คต่างๆอยู่ครบๆนะด้านท้ายนะครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันไขขยับนะอันนี้ก็จะเป็น มีเป็นเหมือนแบบพรมสักหลาดนะครับปิดแล้วนะถ้าเป็นตัวเก่านะ minor change ยังไม่มีนะครับด้านในเราเช็คตรงนี้นะสีข้างในด้านๆสีข้างนอกเงาๆนะครับแบบเนี้ยเดิมถ้าคุณเปิดมาเจอข้างในเงานะคุณรู้เลยอันนี้ทำสีฝากระโปรงหลังภายในนะครับรูระบายอากาศตรงนี้ถ้ามันกลมๆดิกๆแบบนี้นะครับเขาเรียกว่ารูคมๆนะครับกลมแบบนี้คือไม่เคาะมาไม่โป๊สีไม่ได้ทำใหม่มาไฟท้ายแท้เดิมไทโคอิโตะนะครับนี่หัวน็อตฝั่งนี้ก็เดิมๆนะครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับกระจกนะของเดิมของแท้โตโยต้านะครับสปอตเมนอาร์คต่างๆไล่เรียงกันไปเนาะแบบนี้สวยกริปด้านหลังคานหลังนะครับไม่มีพ่นทับไม่มีทำใหม่ตาปั๊ม 29B นะครับอยู่ครบๆนะถ้าตรงนี้โดนพ่นทับนะโหหนักเลยนะครับห้ามนะอ่ะด้านหลังพรมสักหลาดนะครับอยู่ครบๆนะอ่ะดูนี่นะครับ ข้อดีของโฉมนี้นะข้างหลังเขาจะเป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนกับพวกแคมรี่แล้วนะครับนี่ ที่ผมบอกไปนะนิยามมันน้องๆแคมรี่นะไม่เกินจริงนะครับล้อสำรองอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงและที่สำคัญโครงสร้างทางด้านหลังนะฟิลทางมะพร้าวของเดิมโรงงานอยู่ครบๆไม่มีพ่นทับไม่มีโป๊ไม่มีทำใหม่แบบนี้ท้ายเดิม 1,000,000%นะครับใครอยากได้อัลติสนะสวยๆสักคันคันนี้ผมเชียร์นะมันเป็นราคา rate 499อ่ะที่ไมล์ตอนนี้มันน้อยสุดแล้วนะครับเลขไมล์เพียงแค่ 113,000 เพิ่งเข้าศูนย์มา 2,000 กิโลเองนะครับโคตรคุ้มนะครับเอาไปใช้งานต่อยาวๆนะครับหลัก10 ปี สบายๆนะครับซื้อรถมือสองทั้งทีซื้อกับคนที่ไว้ใจได้ ซื้อกับร้านที่ไว้ใจได้นะครับเพชรยนต์นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์ประวัติศูนย์แท้ 100%นะครับที่มาที่ไปตรวจสอบได้นะสวยๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันสำหรับ New Altis 1.6 รุ่น G ปี 2019 นะครับคันนี้กระจกเดิมแท้โรงงานนะครับทุกบานนะย้ำนะตะกี้ลืมดูกระจกหน้านะเดี๋ยวค่อยวนไปดูกันนะครับภายในนะครับเปิดเข้ามาเนี่ยดูข้างในเนี่ยดูเป็นสปอร์ตนะครับแล้วก็ดูหรูหราในตัวเดียวกันนะครับนี่เป็นสีเบจนะครับเป็นสีครีมนะตัดกับเทาเข้มแบบนี้ two-tone ดูสว่างนะครับและผิวสัมผัสของตัวเบาะเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะเบาะของเขาจะเป็นแบบผิวสัมผัสแบบ soft touch นะครับเนื้อนุ่มๆแบบนี้นะครับเหมือนกับแคมรี่แล้วนะนี่ที่บอกไปนะครับคันนี้เลขไมล์130,000นะครับแต่เพิ่งเข้าศูนย์มาตอน110,000เท่ากับว่าเพิ่งเข้าศูนย์มาประมาณสักเกือบ2,000 โลนะครับ เข้าศูนย์มาแค่ 2,000 กิโลกว่าๆนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนด้านหน้าเป็นวัสดุบุนุ่มนะครับตรงนี้เป็นวัสดุบุนุ่มหมดแล้วพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังแบบนี้ให้แล้วนะครับ นี่ปรับ display ปรับอะไรได้จากตรงนี้เพิ่มเสียงลดเสียงนะเบาะ bucket seat ใหญ่ๆนุ่มๆเทาตัดกับครีมนะเดี๋ยวเราไปดูภายในนะครับเขาจะย้ายเหมือนของชาวบ้านกันแล้วนะยี่ห้ออื่นนะ push start จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับโตโยต้าถ้าเป็นตัวเก่าอยู่ฝั่งขวานะตอนนี้ย้ายมาฝั่งซ้ายเหมือนกับชาวบ้านเขาแล้วนะครับอ่ะเปิดมานะข้างบนนะครับตรงนี้นี่นะครับเพลงดัง แอร์เย็นนะครับรถมือสองนะครับหรือรถมือหนึ่งก็ตามนะเพลงดังแอร์เย็นนี่สำคัญสุด กันแดดกันฝนเพลงดังแอร์เย็นนะเราก็ทนขออนุญาตปิดเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับแอร์ดิจิตอลนะปรับ auto ให้แล้วนะโหมดต่างๆอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับโหมดต่างๆใช้งานง่ายนะเขาย้ายมากองตรงนี้หมดเลยนะคุณสามารถกดง่ายนะครับใช้มือซ้ายนะขับรถมือขวาจับพวงมาลัยนะกดได้เลยปรับ auto ได้แบบนี้นะครับเขาจะคำนวณแรงลมให้นะครับสำหรับตัวแอร์นะปรับให้อุณหภูมิในตัวรถเป็น 22.5 องศา เกียร์เปลี่ยนใหม่นะครับเห็นไหมครับมันดูน่าใช้อ่ะมันดูแบบนี่ตรงนี้มีที่วางของด้วยนะครับแล้วก็โซนนะเขาสีอ่ะสวยเลยนะดำตัดกับครีมแบบนี้นะผมมองว่าสวยนะระบบการลื่นไถลนะครับ มีให้นะเกียร์ปรับแบบ feel Tiptronic ก็ได้นะครับนี่ตบนะครับ feel นะเปิดเป็น manual นะครับแบบนี้นะครับเพิ่มนะเพิ่มเกียร์ลดเกียร์นะครับสามารถทำได้นะแบบ Tiptronic นะครับกุญแจเป็น Smart Entry กุญแจนี่บล็อกเดียวกับแคมรี่เลยแค่เปลี่ยนเป็น Altis นะครับแบบนี้เปิดท้ายได้นะครับแล้วก็ล็อกรถนะหารถไม่เจอกดตรงนี้นะครับอย่าไปกดตามห้างนะคนอื่นเขาโอ้โหนะครับล้อเล่นนะครับนี่ด้านหน้าวัสดุบุนุ่มแอร์แบ็ก7ใบแล้วคู่หน้านะครับเสา A และที่เข่าคนขับก็มีให้นะเดี๋ยวเบาะข้างนี้ก็บอกเลยว่าโอ้โหพวกเนี้ยมันเป็นรถบริษัทนะครับใครอยากรู้บริษัทคืออะไรไปดูพวกผู้จัดการแบงก์กสิกร ทหารไทยออมสินขับนะครับเขาขับ Altis หมดนะครับก็เป็นรถบริษัทพวกนั้นเขาใช้กันนะครับก็ปลดระวางนะ5 ปีเปลี่ยนอะไรแบบเนี้ยนะนี่เบาะข้างๆแทบไม่มีคนนั่งเลยนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับทางด้านหลังกันนะครับด้านหลัง จุดเด่นนะของรุ่นนี้นะครับด้านหลังนั่งสบายคือหูสะอาดมากนะครับสะอาดตาดูน่าใช้นี่นะครับสะอาดตาดูน่าใช้นะนี่ครับ มีรองรับคาร์ซีทเด็กนะครับแบบนี้ให้ นะแล้วก็เบาะนิ่มๆนุ่มๆนะครับด้านหลังกว้างขวางนะเบาะสี two-tone เข้ามานั่งในนะครับโอ้เป็นอัลติสโฉมแรกที่มีแอร์หลังให้แล้วนะใช้งานได้จริงนะเปิดปึ้งนะครับแบบนี้นะอ่ะแอร์หลังเปิดนะก็มีลมออกมาแบบนี้นะครับมีแอร์หลังใช้งานได้จริงมองไปด้านหน้าบอกเลยว่าดูหรูหราดูสวยนะครับ อึดๆถึกๆทนๆนะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์ป้ายแดงออกมาเกือบ 900,000 ตอนนี้ 499 คุ้มค่าคุ้มราคาที่เอาไปใช้ต่อนะครับนี่ด้านบนพรมเพดานไม่มีรอยเจิมไม่มีรอยยันนะครับสำหรับรถบริษัทรถหน่วยงานด้านหลังมีแอร์แบ็กให้อีก2จุดตรงนี้นะกลางออกมาเป็นม่านปึ้งนะครับอ่ะนะครับมีความปลอดภัยดีเยี่ยมข้างบนนะหัวเนี่ยมันก็จะไม่ติดเนาะผมสูงประมาณ170นะครับก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับเข่านี้บอกเลยว่าตะกี้เซ็ตแบบนั่งจริงเหลือเยอะเลยนะวันนี้วันหยุดนะครับวันเสาร์ผมหยุดนะใส่กางเกงขาสั้นมาต้องขออภัยนะครับอ่ะวันหยุดแต่ก็ติดต่อได้ตลอดนะตรงนี้โอ้โหก็เป็นวัสดุบุนุ่มหมดเลยนะครับกระจกนะไฟฟ้าแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นออโต้จะได้แค่ด้านคนขับนะครับนี่เป็นวัสดุบุนุ่มหมดเลยมาเดี๋ยวผมพาพี่ๆรับชมนะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของตัวรถเราดูภายนอกแล้วเราดูภายในแล้วนะครับเราดูเลขไมล์แล้ว สิ่งสำคัญคือโครงสร้างหลักของตัวรถนะครับที่พูดกันไปนะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำดูอะไรดูโครงสร้างนี่แหละนะเดี๋ยวผมพาพี่ๆรับชมกันนะโครงสร้างของตัวรถนะครับหัวน็อตด้านข้างนะซอกประตูไม่มีรอยแกะเลยไม่มีรอยสนิมไม่มีรอยแกะแบบนี้โอเคนะครับถ้าเปิดมาเจอรอยสนิมนะเจอรอยแบบสีมันเพี้ยนกันนะครับมันดูออกนะครับดูด้วยสายตาออกนะครับดูคร่าวๆนะคำเตือนลมยางนะมีบอกหมดเลยนะครับตรงนี้นะครับเดิมๆไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะสปอตเมนอาร์คด้านข้างมาเดี๋ยวดึงข้างๆให้ดูโอ้โหสปอตเมนอาร์ค เหล็กเห็นไหมครับมันเป็น3ชั้นนะครับถ้าเป็นอัลติสเนี่ยทำไมมันถึงทนกว่า Vios ทำไมมันถึงแบบดูแบบบึกบึนกว่านี่ครับเหล็กข้างๆสังเกตนะ เหล็กมัน3แผ่นแต่ถ้าเป็น Vios นะคุณไปเปิดดูมันมีแค่2นะครับการชนหรืออะไรเงี้ยที่มันจะเข้ามาถึงตัวรถอะ Vios มันก็หนากว่านะครับพูดตรงๆมันก็หนากว่าชั้นนึงอะนะครับอันนี้มันเป็นเหล็ก3แผ่นอันนั้นมันแค่2นะอ่ะนี่สปอตเมนอาร์คคมๆชัดๆแบบนี้นะครับความปลอดภัยดีเยี่ยมนะครับแอร์แบ็กมีให้7ใบราคาคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนถ้าสนใจนะโทรหาผมนะ add ไลน์ก็ได้นะ ID PEK152 โทร 0659513374 นี่นะสปอตเมนอาร์คนะรอยหนีบชุบเบาะสีตรงนี้ไม่ได้รอยทำอะไรนะ เหล็กเป็นสีดำเขาชุบสีเทาแบบนี้เป็นสีพื้นนะครับแล้วก็จะมีหุ่นยนต์หนีบแล้วก็ไปชุบในบ่อสีแล้วเอาขึ้นมาอบนะครับตรงนี้ต้องมีเปิดมาไม่เจอนะมันทำสีข้างมานะครับไม่ต้องไปซื้อนะครับแบบนั้นนะครับอ่ะเรารีวิวให้ตรงไปตรงมาแบบนี้นะครับคันไหน สวยคันไหนน่าใช้คันไหนคุ้มค่าคุ้มราคานะผมจะเลือกพระเอก มารีวิวอยู่แล้วนะครับผมไม่เลือกตัวประกอบมารีวิวแน่นอนนะครับคันไหนน่าสนใจเนี่ยไฟท้ายเป็น LED แบบนี้นะครับเป็น2เม็ดแบบนี้ คันไหนสวยคันไหนน่าสนใจผมจะมาเลือกให้พี่ๆนะครับที่ติดตามช่องผมนะครับที่รับชมช่องผมให้ดูก่อนใครอย่างแน่นอนนี่รอยหนีบชุบเบาะสีต่างๆอยู่ครบๆนะครับนี่เหล็กนะครับแล้วก็เป็นตัว U นะตรงนี้ปลอมมันยากนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเราเรียกสปอตเมนอาร์คนะคมๆชัดๆหลังคาไม่มีรอยบุบนะครับคันนี้รถสวยซื้อได้นะใครสนใจโทรหาผม 0659513374 มาดูน็อตซอกข้างฝั่งนี้ นี่ สวยๆ คมๆ ไม่มีรอยสนิมนะครับ บนล่าง อ่ะนี่ครับรถปลายปี 18 นะ เดือน September แล้วปี 18 นะ แผ่นเพลทของเดิมของแท้ คมๆ ชัดๆ สปอตเม็ดอาร์ค แบบนี้นะครับ สวยน่าใช้นะ รถสวยไม่มีโดนมาอย่างแน่นอนนะสนใจโทรหาผม 065 951 3374 นี่ให้วนมาดูกระจกนะ กระจกของเดิมของแท้โตโยต้านะครับ ควรจะเป็นของแท้เพราะอะไร ถ้าเป็นของแท้เนี่ย มันจะได้เป็น acoustic glass นะครับ กระจก 2 ชั้นนะ ซับเสียงนะครับ ถ้าไปเปลี่ยนน่ะ มันก็ร้านกระจกทั่วไปเขาก็เอากระจกปกติอะครับของ AGC นั่นแหละ ผู้ผลิตอาจจะคล้ายๆกันแต่มันตรงรุ่นมันอะแต่มันไม่ได้เป็น 2 ชั้นนะครับ มันไม่ได้เป็นซับเสียงนะครับ กระจกควรจะเป็นของแท้นะแต่ถ้าใคร มันก็สามารถโดนกันได้เนาะพวกหินสะเก็ดหินโดนใส่เนี่ย ไปร้านกระจกเนี่ยเขาเปลี่ยนเลยนะเขาไม่ซ่อมนะครับ แต่ของเดิมมันไงมันก็ดีกว่านะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาเช็คด้านหน้ากันนะครับ ว่าเดิมไหมเมื่อกี้เราเช็คด้านข้างด้านหลังกันแล้วเนาะเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะครับ ตัวเนี้ย ที่บอกไปน้องๆแคมรี่นะแม้กระทั่งด้านหน้าเนี่ยมันถูกปกปิดแบบนี้นะเหมือนของแคมรี่แล้ว เรามาเช็คง่ายๆว่าข้างหน้ามันโดนมาไหมเราดูคานนี่คานหน้านะครับ ข้างในคานหน้าสีตรงๆ ไม่มี light นะครับ แล้วก็ตรงนี้คานหม้อน้ำไม่มีรอยประแจขันไขแกะนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับติ๊กเกอร์นะครับแล้วเช็คคานตรงนี้สีต้องเป็นด้านๆแบบนี้นะ ถ้าคุณเปิดมาเจอตรงนี้สีมันเงาๆนะครับ อันนี้คือโดนนะ อันนี้คือเดิมนี่นะครับ หัวน็อตไม่มีรอยแกะเลยข้างหน้านะ ไฟหน้าแท้เดิมนะครับปั๊ม 1R นะครับ ปั๊ม 1R 2R ต่างๆ หัวน็อตไม่มีรอยแกะเลยนะครับน็อตซอกแก้มน็อตเบ้าโช้คนะครับ เดิมๆแท้นี่นะครับ เครื่องยนต์อันนี้จะรุ่นนี้จะไม่มีฝาครอบแล้ว เพราะว่าฝากระโปรงมันจะ slope ลง ให้มันดูเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะ ไอฝาพลาสติกอ่ะจะเอาออกไปนะครับอันนี้หัวน็อตนะครับเบ้าโช้คเดิมๆเลยนะครับ หัวน็อตตรงนี้ไม่มีรอยแกะขันไขขยับน็อตซอกแก้มข้างใน เช่นเดียวกัน ตาปั๊มโตโยต้าจะถูกย้ายนะ ถ้าเป็นตัวเก่าจะอยู่ตรงนู้น นะครับอันนี้จะย้ายมันอยู่ตรงนี้แล้วนะของเดิมของแท้นะครับโตโยต้าสปอตเมนอาร์คนะครับรูระบายอากาศอยู่ครบๆสติ๊กเกอร์คำเตือน 5 จุด 1 2 3 4 5 ครบนะครับด้านบนรูกลมๆ ไม่มีรอยโป๊ไม่มีเคาะซีลซิลิโคนอยู่ครบๆสีข้างในนะครับด้านๆแบบนี้นะอีกหนึ่งจุดที่ต้องเช็คตรงนี้ อันเนี้ยมันผ่านการใช้งานมาโอเคแล้วนะครับ ถ้าคุณเปิดมารถปี 19 ปลายปีน่ะคุณเจอใหม่กริปนะ ถามเขาเลยโดนหนูกัดหรือเปล่าถ้าโดนหนูกัดข้างบนข้างล่างมันก็ไม่น่าจะเหลือใช่ไหม นะครับไม่ต้องซื้อนะครับถ้าเจอแบบเนี้ยผ่านการใช้งานปกติแบบนี้ซื้อได้นะครับอ่ะคันนี้รถสวยซื้อได้นะ ผมเช็คให้ละเอียดเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองแล้ว สามารถตัดสินใจผ่านทางออนไลน์ได้เลย ใครสนใจ New Altis คันนี้ผมเชียร์นะครับ 499,000 เลขไมล์113,000 นะเพิ่งเข้าศูนย์มา 2,000 โลเองนะครับผ่อน 8,500 ตลอดสัญญา 7 ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 4 ปี ถ้า 7 ปี 4.49 นะครับ สนใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์เลย 065-951-3374 ก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดรถสวยเข้าใหม่แบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ